สวัสดีค่ะทุกคนหัวข้อคลิปของเราวันนี้ก็คือ มีคนอยากจะปรับความเข้าใจกับคุณเขาเป็นใคร มีสองกองให้เลือกนะคะกองที่หนึ่งก็คือกวักน้อย สีชมพูกองที่สอง สีเหลือง ทำสมาธิให้ดี หรือสะดุดตากองไหนก็ให้เลือกกองนั้น แม่หมอได้เปิดไพ่ไว้ทั้งหมดแล้ว ถ้าเลือกได้แล้วก็มาฟังคำทำนายกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่หนึ่ง ก่อนหน้านี้ คุณอาจจะแบบ นิ่งเงียบเกินไป เพราะเขาอาจจะเป็นคนที่ ชอบความท้าทายหัวใจในคนรักด้วยก็ได้ หรือเขาอาจจะมีคนรักอยู่แล้ว เขายังไม่ตัดสินใจที่จะเลือกใคร หรือเขาอาจจะหลอกหัวใจของตัวเองอยู่ว่าเขาไม่ได้คิดอะไร กับคุณก็ได้ แล้วแม่หมอก็คิดว่า ทำไมเขาอยากจะ ปรับความเข้าใจกับคุณ เพราะคุณนั้นอาจจะเป็นคนที่ รู้อกรู้ใจเข้าใจเขาอย่างลึกซึ้ง แบบที่เขาก็สัมผัสได้ว่าไม่มีใครที่เข้าใจเขาเท่ากับคุณเป็น เข้าใจเขาเหมือนระดับจิตใจจิตวิญญาณที่คุณมีสัญชาตญาณที่ เชื่อมถึงกันมี infinity ที่ดึงดูดกันเข้ามา แล้วแม่หมอคิดว่าเขาอยากจะปรับความเข้าใจ แล้วเขาก็คิดว่า เขาอาจจะไปดูดวงมาว่าใครกันแน่ที่เป็นคู่รักของเขาที่เขาจะต้องตัดสินใจ แล้วแม่หมอคิดว่าเขาน่าจะไปดูดวงมาแล้วเขาคิดว่าคุณนั้นเป็นคู่ของเขาเขาก็เลย ตัดสินใจที่จะบอกความรู้สึกให้กับคุณได้รับรู้ แล้วเขาเหมือนว่าเขาไม่อยากจะเก็บความรู้สึกเอาไว้ ก่อนหน้านี้เขาอาจจะ หลอกลวงหัวใจของตัวเองอยู่ว่าเขา ไม่ได้รักคุณจริง หรือคุณอาจจะไม่ใช่คู่จริงของเขาก็ได้ที่เขาไม่ค่อยมั่นใจในความรู้สึก แต่พอเขาอาจจะไปแบบ พอนานวันเข้าเขาอาจจะรู้สึกสัมผัสได้ว่า นี่ไม่ใช่เหตุบังเอิญหรือเขาคิดว่านี่จะเกิดจากปาฏิหาริย์ ที่มีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่ไป ขอพรมาก็ได้ ว่าก็ขอแบบถ้าเป็นรักแท้ก็ขอให้เขาแบบ เข้าใจในอดีตที่ผ่านมาที่เขายังไม่สามารถที่จะแบบ ให้ความชัดเจนได้ ที่เขาไม่สามารถที่จะเปิดเผยความรู้สึกออกมาได้ เพราะเขา ยังไม่มั่นใจในความรักว่าใครที่แบบรักเขาแท้จริงรักแบบ จิตใจที่บริสุทธิ์ แล้วก็ เชื่อมั่นในตัวเขา แล้วก็วางใจในความเป็นเขา แล้วคุณนั้นเป็นคู่รักที่แบบ คุณอาจจะเป็นแบบรักแบบไม่มีข้อแม้ไม่มีเงื่อนไข ก็คือ ทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณเคยให้ใจไป ให้ความรักไป เขาคนนั้นก็หมายถึงอาจจะรู้ซึ้งหรือซาบซึ้ง ใน สมอง หรือเขาอาจจะไปตกตะกอนความคิดไปทบทวนได้แล้วว่า มันน่าจะเป็นรักแท้ แล้วแม่หมอคิดว่าคุณนั้นเป็นคู่กัน เป็นคู่รักสายจิตวิญญาณ ที่คุณ มีความ คิดที่แบบ มีจิตใจที่ตรงกัน แล้วก็ดึงดูดกันเข้ามา แล้วมันก็จะเป็นการเริ่มต้นใหม่นับหนึ่งใหม่ชีวิตคุณ จะกลับมาโรแมนติกแสนหวานอีกครั้งหนึ่งแล้วแม่หมอคิดว่า คุณจะได้ปรับความเข้าใจเพราะว่าคุณนั้นเป็นคนรักกัน แล้วเขาก็รักคุณ คุณก็รักเขาเป็นความรักที่ ต่างคนต่างให้ได้รับที่เท่าเทียมกัน ก็คือเขาจะ มาเปิดเผยใจให้กับคุณได้รับรู้แล้ว ถ้าเขาเก็บงำความรู้สึกเอาไว้ เขาจะบอกความรู้สึกที่เขาคิดเกินเลยมากกว่าความเป็นเพื่อน หรือคุณอาจจะเคยสื่อสารผ่านโซเชียลกันอยู่ตอนนี้ก็ได้ ที่เขารู้สึกว่าพูดคุยกับคุณแล้วรู้สึกสบายอกสบายใจที่สุด แล้วก็รับรักเขาได้ในสิ่งที่เขาเป็น แม้เขาจะเป็นคนที่ไม่ค่อยแสดงออกในความรัก เพราะเขาอาจจะเป็นคนที่แบบไม่ค่อยมั่นใจในตัวเองด้วยก็ได้ ไม่มั่นใจในความรู้สึก ไม่มั่นใจว่าคุณนั้นเป็นคู่รักของเขาจริงหรือเปล่า แต่คุณนั้นเป็นคู่รักของกันและกัน เป็นคู่รักสายจิตวิญญาณ แล้วคุณก็เป็นคู่ที่แบบ ทรงพลัง แล้วตอนนี้มันเหมือนว่า ถึงเวลาที่ฝ่ายหญิงอ่ะ จะได้ยอมรับนับถือให้เกียรติแล้ว ต่อไปคุณจะเป็น คนเดียวที่จะครองหัวใจเขาเอาไว้ได้ กุมหัวใจเขาเอาไว้ได้ นั่นหมอคิดว่า คุณนั้นแบบ เหมือนทำให้เขาแบบ ได้ตื่นรู้ทางสติปัญญาแล้วก็ได้ หรือว่าคุณนั้นแบบอาจจะผ่านบททดสอบของความรักแล้ว คุณก็จะได้สมหวังในความรักแล้วแม่หมอคิดว่าคุณจะได้ปรับความเข้าใจกัน ถ้าคุณ มีปัญหาอะไรกันก็อาจจะแค่งอนกันไป เดี๋ยวสุดท้ายคุณก็จะได้กลับมารักกัน อีกครั้ง เพราะคุณก็ยังมีความรักที่ให้กัน มันจะเป็นความรักที่ สวยงาม ที่เขารู้สึกว่าไม่เคยที่จะหยุดรักคุณได้ เหมือนยิ่งคิด ก็เหมือนมีคุณ ไปทำให้เขารู้สึกแบบ เหมือนไม่หยุดคิดถึงคุณได้เลย เขาคิดจนหัวหมุนว่าเขาจะทำยังไงที่จะให้ความรักครั้งนี้มันเกิดเป็นความจริงก็ได้ ที่เขา วางแผนที่จะเข้ามา ปรับความเข้าใจกับคุณ คุณอาจจะได้ปรับความเข้าใจกันไม่นานนี้แม่หมอคิดว่า เขาน่าจะตื่นรู้แล้ว รู้หนทางแล้ว เขารู้สึกว่าเขา ไม่มีคุณ เขารู้สึกว่าชีวิตมันโดดเดี่ยวเงียบเหงาอ้างว้าง เหมือนขาดคนรู้ใจ ขาดคนแบบพูดคุยสื่อสาร คุณอาจจะเป็นได้แบบทั้งเพื่อนพี่น้องคนรักคุณเป็นได้ในทุกสิ่งทุกอย่างที่เขาอยากจะให้เป็น เขารับได้ในสิ่งที่คุณเป็น แล้วคุณก็แบบเป็นรักแบบ ไม่มีข้อแม้ไม่มีเงื่อนไขขอแค่ได้รักตอบแทนกลับมาแค่นั้น แล้วคุณจะเป็นคู่รักที่ทรงพลัง แล้วก็คุณเป็นคู่ที่แบบทรงพลังอำนาจวาสนา บารมีของคุณแม่หมอคิดว่ามันตื่นแล้วที่คุณจะได้รับรัก ตอบแทนกลับมา ที่เคยนิ่งเงียบกันไป อาจจะหยุดสื่อสารกันไปเพราะเขาอาจจะไปคิดทบทวน หาเหตุและผลหาความเป็นจริงแล้วว่ามันจะเกิดขึ้นเป็นจริงได้ไหม ที่ คุณและเขาจะได้ปรับความเข้าใจกันคนที่อยู่ในจิตใจจิตวิญญาณของคุณที่คุณ สัมผัสได้ว่าเป็นใครคนนั้นแหละที่คุณและเขามีใจให้กันอยู่เขาก็ยังรักคุณอยู่หรือเขาอาจจะตกหลุมรักคุณอยู่แบบ แต่เขายังไม่เปิดเผยความรู้สึกออกมาให้คุณได้รู้ทั้งหมดก็ได้แต่สุดท้ายเขาก็จะปรากฏ เขาจะเปิดเผยความรู้สึกออกมาให้กับคุณได้รับรู้ก็คือจะเปิดใจให้กับคุณรู้ คุณเป็นคู่รักสายจิตวิญญาณ แล้วคุณจะกลับมา โรแมนติกแสนหวานอีกครั้งหนึ่งแล้วชีวิตจะไม่เงียบเหงาไม่โดดเดี่ยวเดียวดายแล้วคุณจะได้เจอคู่ แท้คู่สายรักจิตวิญญาณของคุณแล้ว มันถึงเวลาแล้วที่คุณจะได้ พบรักนี้ที่เกิดจากปาฏิหาริย์ศักดิ์สิทธิ์ที่คุณได้อาจจะไปขอพรเอาไว้คุณจะได้สมหวัง คุณจะต้องเชื่อ ว่า ปาฏิหาริย์มีจริง รักนี้เกิดขึ้นได้เป็นจริงได้ เพราะคุณอาจจะผ่านบททดสอบ ท้าทายลองหัวใจกับคนรักได้แล้ว มันถึงเวลาแล้วที่คุณจะได้รับรักตอบกลับมา ที่คุณจะได้ปรับความเข้าใจกันแล้ว นี่ก็อาจจะเป็นแค่แนวทางนะคะเราก็ไม่สามารถไปตัดสินชีวิตของใครได้และฟังอย่างมีสติแล้วก็คิดดีคิดบวกเข้าไว้ ก็ขอบคุณทุกกำลังใจทุกคำคอมเมนต์แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณและสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่2ความสัมพันธ์ของคุณกับเขา อาจจะยุติความสัมพันธ์กันลงไปเพราะว่ามีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่ให้ มากกว่าที่จะรับ หรือความรักมันยังไม่ถูกต้องถูกที่ถูกเวลา คุณกับเขาก็เลยแบบ ยังไม่ได้สามารถที่จะ มาพบมาเจอกันได้เพราะความห่างไกลทำให้คุณกับเขาก็เลยทำให้รู้สึกแบบ ห่างกันไปเพราะความไกลห่างก็เลยทำให้แบบเหมือน การให้ได้รับมันไม่เท่าเทียมกันเพราะว่าอาจจะแบบ พอมันยังไม่ถึงเวลาเขาก็เลยมองไม่เห็นในความรู้สึกที่คุณอาจจะส่งไปให้กับเขาก็ได้ก็คือเขาอาจจะรู้สึกว่าที่เขาอยากจะปรับความเข้าใจกับคุณเพราะเขาอาจจะ มีตัวเลือกอยู่ หรือว่ามีเจ้าของอยู่แล้ว ที่เขา อาจจะมีครอบครัวกัน หรือว่าเขานั้นยังไม่สามารถที่จะ ตกลงหรือว่าเซ็นสัญญา หรือว่าหย่าร้างขาดกับคนเก่า ก็เลยทำให้เขาเหมือน ยังตัดสินใจไม่ได้ว่าจะเลือกใครก็เหมือนรักพี่เสียดายน้องก่อนหน้านี้แล้วเขาก็ยัง ไม่ซื่อสัตย์ซื่อตรงต่อหัวใจของตัวเองด้วยว่าเขาจะตัดสินใจที่จะเลือกใคร เขาเป็นคนที่แบบละเอียดถี่ถ้วนในความรักมาก เพราะเขาจะต้องตัดสินใจเขาจะต้องใช้ทั้งเหตุและผลตรรกะในการตัดสินใจ ที่ไม่ใช่ใช้แต่ความรู้สึกอย่างเดียว ที่คุณอาจจะเป็น คนที่แบบ อยู่ในความลับมามากมานานพอสมควรแล้วก็ได้ เหมือนคุณอาจจะรู้อยู่ในจิตใจของตัวเองอยู่แล้วว่าคุณนั้นแบบ ได้แต่รอคอย แล้วก็ไม่มีความชัดเจน เพราะเขาไม่สามารถที่จะตัดสินใจนั่นเอง แต่แม่หมอคิดว่าที่เขาจะปรับความเข้าใจเพราะว่าเขาอาจจะ เหมือนเขาจะซื่อสัตย์ต่อหัวใจของตัวเองแล้ว เขาจะกล้าลองกล้าเสี่ยงกล้าตัดสินใจที่จะเดินหน้าความสัมพันธ์ครั้งนี้ เขาอยากจะเริ่มต้นชีวิตใหม่ไปกับคุณ แล้วมันจะเป็นชีวิตใหม่ที่สดใสสวยงาม อย่างแน่นอนที่เขาอาจจะ เหมือนเอาไปเปรียบเทียบคุณกับเขาคนเก่าของเขาก็ได้ว่า คนไหนที่แบบ คู่ควรกับเขามากที่สุด ที่จะรู้สึกเหมือนจะซื่อแบบซื่อตรงซื่อสัตย์หรือว่าคู่ควรเหมาะสมกับเขาที่สุด แล้วเขาก็คิดว่าคุณนั้นเป็นพลังงานใหม่ๆที่มันสดใสสวยงามทำให้เขารู้สึกว่า มองหาเห็นหนทางแสงสว่างได้ในชีวิตของเขา เขารู้สึกว่า เหมือนพอมีคุณเข้ามาเขารู้สึกว่าชีวิตมันเจริญเติบโตมากขึ้น หรือว่าคิดทำสิ่งใดก็ มันเป็นอะไรที่งอกงามเติบโตขึ้นไวมากทำให้เขารู้สึกว่าเหมือน อยากจะแบบ พัฒนาตัวเองให้มากขึ้น หรือ จากที่เขาแบบ กล้าๆกลัวๆในความรัก แต่สุดท้ายเขาก็จะตัดสินใจที่จะทำตามหัวใจของตัวเองแล้ว เขาจะตัดสินใจให้ความยุติธรรมกับคุณแล้ว ถ้าหากคุณนั้น คิดว่าคุณนั้นเป็น ตัวเลือก เขาก็จะได้ยุติความสัมพันธ์กับคุณ คุณจะได้ปรับความเข้าใจก็คือสามารถที่จะตกลงกันได้ อยู่ที่คุณนั้นจะตัดสินใจว่าคุณจะเลือกเส้นทางใหม่ หรือคุณจะอยู่ ในความลับ ก็ได้นะคะ มันมีสองกรณี ก็คือ ยุติความสัมพันธ์แล้วคุณก็รอเริ่มต้นใหม่กับคนใหม่ๆที่จะเข้ามา ที่คุณจะได้ปรับ ความเข้าใจหรือปรับเปลี่ยนจากสถานะ คนที่ไม่ชัดเจนจะเป็น ที่หนึ่งในดวงใจของเขา ก็ได้ แต่อย่างไรก็ตามไพ่มันขึ้นคำว่า The Justice ความสัมพันธ์ของคุณจะได้รับความยุติธรรมเท่าเทียมคู่ควรและเหมาะสมอย่างแน่นอน ไม่ว่าสิ่งใดก็ตาม ถ้ามันไม่คู่ควรเหมาะสมกับคุณ คุณสามารถที่จะตัดสินใจได้เลย ถ้ามันไม่มีอะไรที่ชัดเจนได้ คุณจะต้องชัดเจนกับตัวเอง คุณจะต้องรักตัวเองให้มาก คุณจะต้องเป็นผู้หญิงที่แบบ มีความเพียบพร้อมสมบูรณ์แบบที่ใครๆก็ต้องการปรารถนาที่ไม่ใช่แบบ เป็นฝ่ายเป็นตัวเลือก แต่คุณจะเป็นฝ่าย เลือกต่อไป คุณจะเลือกทางเดินของคุณ คุณจะต้อง เลือกในเส้นทางรักของคุณ คุณจะต้องให้อิสระกับตัวเองด้วยในการเลือกการตัดสินใจ หรือคุณจะต้อง กล้าลองกล้าเสี่ยงกล้าตัดสินใจกับความรักครั้งใหม่ที่จะเข้ามาแม่หมอคิดว่า คุณจะได้ปรับความเข้าใจกับคนใหม่ ที่คุณจะได้ยุติกับคนเก่าก็ได้ มันมีสองกรณี หรือเขาอาจจะสลับกับกันกับคุณก็ได้นะคะ เพราะว่าก่อนหน้านี้ก็คือคุณยังไม่ได้รับความยุติธรรมนั่นเอง แต่สุดท้ายแล้วคุณก็จะได้รับ คุณจะได้รับความ ซื่อสัตย์ซื่อตรง แล้วเขาก็จะเปิดเผยทุกสิ่งทุกอย่างให้กับคุณได้รับรู้ เหมือนเส้นทางใหม่ชีวิตใหม่ของคุณกำลังจะ เจริญเติบโตขึ้น จะสดใสเจิดจรัสสวยงามแล้ว ที่เขาคิดว่าคุณนั้นเป็นพลังงานที่อบอุ่น สดใสชีวิตเขารู้สึกเหมือน กระชุ่มกระชวยหัวใจอีกครั้งตั้งแต่มีคุณเข้ามาชีวิตเขาไม่รู้สึกแบบเงียบเหงาเดียวดายหรือว่าเขาคิดว่า เขาตัดสินใจถูกแล้วจากที่เขารอคอยมานานเขาก็เลยได้ไปทบทวนไตร่ตรองดีแล้วว่าใครที่คู่ควรเหมาะสมกับเขานั่นเอง เพราะความห่างไกลกันก็เลยทำให้คุณกับเขาอาจจะมีปัญหากันมีประเด็นกันก็เลยไม่สามารถที่จะ ตกลงหรือปรับความเข้าใจกันได้แต่สุดท้ายคุณจะ ได้เริ่มต้นชีวิตใหม่ ในสิ่งที่คุณต้องการปรารถนาคุณสามารถที่จะเลือกเส้นทางของคุณได้เลยชีวิตของคุณกำลัง จะเริ่มต้นใหม่ทุกอย่าง มันอยู่ที่การตัดสินใจของคุณด้วย คุณจะต้อง คิดว่าตัวเองนั้นมีความ พร้อมทุกสิ่งทุกอย่าง หรือเขาอาจจะให้คุณนั้นไปเตรียมตัวพร้อมที่จะ ถึงเวลาเขาจะเข้ามาตัดสินใจ ที่จะให้ความชัดเจนไปทำกับคุณเลยก็ได้ที่เขาอาจจะเงียบไปนิ่งไป ที่เขายังไม่ตัดสินใจนั้นเพราะว่าเขาอาจจะยังไม่ได้ยุติกับความสัมพันธ์ครั้งเก่าก็ได้ ถ้าคุณยังไม่ได้พบเจอกัน ยังไม่ได้เปิดเผยความรู้สึกให้กันได้รับรู้เพราะเขา คิดว่าคุณนั้นอาจจะมีใครอยู่ก็ได้เขาก็เลยยังไม่ตัดสินใจที่จะเดินหน้าความสัมพันธ์ แต่คุณนั้นเหมือน จะต้องเตรียมตัวเองให้พร้อมกับทุกสิ่งทุกอย่างที่จะเข้ามา คุณสามารถที่จะตัดสินใจได้เคลียร์ได้ ในทุกสิ่งทุกอย่างมันจะถูกเปิดเผยแล้ว ก็คือการเริ่มต้นใหม่ชีวิตใหม่ของคุณกำลังจะเริ่มขึ้นอย่างแน่นอน ที่คุณจะได้ ปรับความเข้าใจก็อยู่ที่คุณนั้นจะกล้าลองกล้าเสี่ยงกล้าตัดสินใจในความรักเส้นทางรักครั้งนี้ไหม ยังไงคุณก็จะรับความยุติธรรม ไม่ว่าจะเป็นความสัมพันธ์ไหนก็ตาม ถ้ามันไม่ใช่ ถูกเวลาถูกที่ถูกทำนองของธรรมคุณก็สามารถที่จะตัดสินใจออกไปจาก ตรงนี้ได้เลยนะคะ เส้นทางใหม่ก็รอคุณอยู่ นี่ก็อาจจะเป็นแค่แนวทางนะคะ แล้วก็ไม่สามารถไปตัดสินชีวิตของใครได้ รับฟังอย่างมีสติ แล้วก็คิดดีคิดบวกเข้าไว้ ก็ขอบคุณทุกกำลังใจทุกคำคอมเมนต์ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณและสวัสดีค่ะ